ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่อำพล
อหย่างเนาะโอ้แม่นบ่ครับปู่23ครับปู่
25 ครับ ลุงไก่ว่า23มิถุนายน
23 ครับ
2567เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ฝนตกหนัก YouTube ก็ดันด้นมาหาปู่เทพ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอำพล channel ป้าทิพย์ channel ป้าโย channel ลุงไก่ channel นะครับ ฝากทุกท่านทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ YouTube ทุกๆช่องกันแล้วกัน วันนี้หวยปู่เทพเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง แต่ก็บรรดาคณะ YouTube ก็มาทำแนวทาง เพื่อเป็นส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่นั่งชมอยู่ทางบ้าน ได้รับรู้รับทราบกัน งวดนี้มีหวยเด็ดของหลวงปู่มหาศิลา และนาคองค์ดำที่อยู่พระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวัง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่ฮือฮา เป็นที่เขาเรียกว่าเกิดปาฏิหาริย์หลายๆอย่าง วันนั้นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ บ่าย 2 โมง มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง จะทวนให้พี่น้อง FC ได้ฟังไปพร้อมๆกัน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ปู่เทพนั่งดูโทรศัพท์นะครับ อยู่ในเฟซ มีเพจหนึ่งเด้งขึ้นมานะครับ ถึงบารมีหลวงปู่มหาศิลา วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมก็เข้าไปดู พอเข้าไปปั๊บ เกิดความเลื่อมใส และศรัทธาในองค์หลวงปู่ ไม่ใช่ว่าผมอุปโลกพูด หรือว่ามีมิจฉาชีพในคอมเมนต์ช่องอื่น ถ้าคอมเมนต์ปู่เทพว่ามิจฉาชีพ มิจฉาชีพอะไรนะครับ ถ้าปู่เทพเป็นมิจฉาชีพจริงก็ท่านเอาตำรวจมาจับปู่เทพเลยนะครับ ปู่เทพอยากจะเผยแผ่ธรรมะ อยากจะเผยแผ่อภินิหารของเกจินะครับ บารมีครูบาอาจารย์ในภาคอีสานนะครับ ลุ่มน้ำมูลนะครับ ถิ่นน้ำดำลุ่มน้ำมูลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้หวยก็เป็นหวยบารมีของหลวงปู่มหาศิลา อดใจฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหลวงปู่เทพจะบอกว่าหวยตัวนั้นเป็นตัวใด ช่องอื่นได้ไปแล้วได้แค่2ตัวบน 2 ตัวล่างปู่ยังไม่ได้ให้ จะให้ในช่องอำพล ช่องป้าทิพย์ ช่องประโยชน์ช่องลุงไก่ ให้วันนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะ ปล่อยเด็ดไปเลยนะครับ สำหรับวันนั้นปู่นอนดูโทรศัพท์แป๊บนะครับเพจหลวงปู่มหาศิลาเด้งขึ้นมา ปู่เข้าไปดูสักพัก ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงปู่ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า เฮ็ดจังใดน้อ เฮาจังสิได้ไปกราบหลวงปู่ เฮ็ดจังใดน้อเฮาจังสิได้เหรียญหลวงพ่อสุริยันกับหลวงปู่มหาศิลามาของข้อ ผมยกโทรศัพท์ขึ้นอธิษฐานหากแม้น บารมีหลวงปู่มหาศิลาจริงอ่ะ ขอให้ผมได้เหรียญ ขอให้ผมได้เหรียญมาคล้องคอ ขอให้ผมได้ไปกราบหลวงปู่มหาศิลาด้วยเถิดหากแม้มีบุญกุศล พี่น้องเชื่อไหม2 ชั่วโมง จากเที่ยงบ่าย 2มีคนมาจากกาฬสินธุ์มาหาผม บอกว่าปู่ ผมเอาพามาให้ ไอเราก็งงแล้วพระเอียงเนาะ ผมเอาพามาให้หลวงปู่เอามาฝาก ไอ้มาเบิงบงปู่ว่าอย่างเงี้ยล้วงออกมาจากกระเป๋า เป็นเดชะบุญเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลา นะครับเอาแล้ว ผมว่านะเอาแล้วแค่2 ชั่วโมง มีคนเอาเหรียญหลวงปู่มหาศิลามาให้มันเป็นเรื่องที่อิทธิปาฏิหาริย์นะครับพอได้เหรียญหลวงปู่มหาศิลาปั๊บ ผมก็ไปอุทุมพรพิสัยไปเลี่ยมกรอบกลับมาอำพล channel มาหาผมกับน้องแนน นะ อำพล channel มาหาผมกับน้องแนนกับป้าทิพย์ นะครับ ไม้ข้างบน จริงนะ
ครับ
อำพล
โอ้กิ่งยางใหญ่เลยครับท่านผู้ชมถ้าโดนหัวน้องแน่นเนี่ยถึงกับ
ตายเลย
ตายเลยครับเสียชีวิตเลย
ครับถ้าถึกของปู่เทพก็ตายเลย
ครับ
แปลกไหมมันเสียบลงมาเลย
แม่น โอ้ยังตกใจบ่หายเลย ถ้า
แค่1 นาทีนะ ใช่ไหมอำพล
ครับ
เสียบฟึบลงมานะครับ อุ้ยผมว่าอูถ้าหลวงปู่ล่วงอีกสี่
โอ
ผู้ใดเด้อย่าน
้
ตรงไหน
เนี่ย
นี่ตรงนี้
ตรงที่จอดรถนี่
แม่น แล้วก็
เสียบ
บ่โดนรถ
กิ่งไม้ยาง
บักใหญ่เลยน่ะกิ่งน่ะ
แหลมจิตปิด ซ้ำแท่งหัว
รถป้าทิพย์ก็จอดอยู่นี่
ชึบ ไม่ถูกทั้งรถไม่ถูกทั้งคนคนแค่คืบหนึ่ง
แม่น
น้องแนนกับปู่เทพยืนเคียงกันเลย เกือบ
เกือบเลยนิดเดียว
จริงๆผมว่ามันมาแล้วแหละอยู่ข้างบนมันดังแพลก แต่พอผมเงยหัวขึ้น มันไปชนกับกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่ง มันเลยผละออกจากกิ่งนั้นไม่ถูกเราไปเสียบลงข้างๆ
ในความรู้สึกของผมปู่เหมือนคนถือไว้ถ่ายย้อนลงมาไหมกะเลยเด้
ใช่เหมือนคนรออำพลรอผมรอน้องแนนรอพระทิพย์เลยเหมือนมันรอไว้ถ้าผมมามันจะปล่อยไม้ลงเสียงตายเลยอ่ะ
ล่อน่ะ แม่น แม่นปล่อยลงมาเลย โอ
ด้วยเดชะบุญหลวงปู่มหาศิลาคุ้มได้หมดเลย
้ แม่นคุมได้ทุกคนเลยแม้กระทั่งรถ
ครับ แมน ใช่แม้กระทั่งรถ
รถก็ไม่โดน
บ่โดนน่ะ
เสียบชึบผมก็หลังจากผมก็มานั่งคิด เอาพลกลับบ้านไปกับป้าทิพย์ ผมไปอุทุมพรอีกครั้ง ไปซื้อมาลัย ครับมากราบไหว้หลวงปู่ขอบคุณหลวงปู่ที่ช่วย ขอบารมีหลวงปู่จงช่วยต่อไปหลังจากไปซื้อมาลัยเสร็จไหว้พระสวดมนต์สวดอิติปิโสเสร็จปั๊บ ตี 2ฝัน ผมดูเวลานะผมตื่นขึ้นมา นาคจากพระธาตุหมื่นหิน มาหา บอกว่าให้ผม เอา พระธาตุหมื่นหิน ที่อยู่ในตัวผมไปถวายหลวงปู่มหาศิลา มันเป็นเรื่องฝันน้ำบน ให้ผมเอาพระธาตุหมื่นหิน ไปถวายหลวงปู่มหาศิลาอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัด กาฬสินธุ์ พอผมตื่นขึ้นมาปั๊บ กามันร้อง กาเหว่า มันร้องว่า59 59 59เป็นเรื่องจริงครับ
อื
พี่น้องเคยได้ยินเสียงกามันห้อง59
ม
59 59มันห้องอีหลีโนกาเวา ลุงไก่ ผมแปลกมหันเลย
อืม
หรือว่าสิเป็นบุญหลวงปู่มหาศิลา หรือว่าเป็นบุญของ
ให้เนาะครับเนาะ
ใช่กาเหว่าเป็นตัวสีดำนะ แต่ก่อนที่กาเหว่าจะร้องนาคสีดำมาหาผมก่อนตัวโทท่านหลังอย่าง
ในความฝันใช่ไหมครับ
ใช่มันเกี่ยวคุลุมคุลุมคุลุมมากมันก็บอกผมว่าปู่เทพ ให้ไปเอาพระธาตุหมื่นหินเจ้า ไปถวายหลวงปู่มหาศิลา ผมตื่นขึ้นมาปั๊บ ตื่นขึ้นมาปั๊บเบิ่งนาฬิกาตี 2 9 วมันห้อง95 95 99 95มันว่ามันพูดอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาเอามาฝากให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่อยู่ทางบ้านฟังเป็นแนวทาง นะครับพี่น้องอยากเห็นพระธาตุหมื่นหินไหม แป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเอามาให้
โอ้อยากเห็นอยู่ปู่
ปิดแป๊บหนึ่งค่อยถ่ายใหม่
อยากเห็น
โอเคครับ
นี่คือพระธาตุหมื่นหินนะครับ ที่นาคดำ ปู่เทพไม่เคยรู้หรอกว่า นี่คือพระธาตุหมื่นหิน นาคดำที่อยู่พระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่มหาศิลาบอกว่าให้ปู่เทพ เอาพระธาตุหมื่นหิน ไปให้หลวงปู่มหาศิลา
อืม
จะได้ประดิษฐานที่พระธาตุหมื่นหิน ที่ยอดพระธาตุ นะครับ ก่อนที่จะไปนาคดำฝากไว้มั่งฝากไว้ว่าสองเก่า
29
เมียน ซื้อเบิ่งเด้อคุณเด้อ29บัดหามันออก แม่น กามันฮ้อง95เลยเด้นะครับ ก่อนที่จะไปเพิ่นฝากไว้29มันเป็นหน้าฟังบ่ ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแม่นเลขมันออก59 95 29 92ปู่เทพสิซื้อเองเด้ สิซื้อจัก100 200พอได้ค่าน้ำมันไปหาหลวงปู่นะครับ <laughs> พอได้ค่าน้ำมันไปหาหลวงปู่ถ้ามันออกสิเอาพระธาตุหมื่นหินนี่ล่ะไปถวายหลวงปู่อำเภอให้ทุกช่องเบิ่ง
อืม
นะครับ ปู่เทพบ่ฮู้ดอกว่านี่คือพระธาตุหมื่นหิน
อ๋อผมก็
แต่นาคดำเพิ่นเว้าว่านี่คือพระธาตุหมื่นหินนะครับ แล้วปู่เทพสิดังว่าซั่นแล้วปู่เทพสิมีชื่อมีเสียง
ปู่ได้มานานหรือยังครับ
คนเฒ่าคนแก่เอาให้โดนแล้ว
อ๋อ
สมัยคนเฒ่าคนแก่เพิ่นไปดูดเหมืองแร่อยู่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด เมื่อ60เมื่อ80ปีที่ผ่านมา มันอยู่ใต้ดินเด้ครับ มันออกมาเป็นสีลักษณะแบบนี้บ่ได้แต่งเติมเลยอำพล
อืม
ปู่เทพก็เก็บไว้บ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยัง สุดท้ายนาคดำเพิ่นว่าพระธาตุหมื่นหินอยู่ในเจ้า ผมก็คำนวณแล้วว่ายังไงต้องเป็นตัวนี้แน่ก็สิได้เอาไปถวายหลวงปู่มหาศิลา หากแม่นตัวนี้คือเป็นเงินปู่เลี้ยงไว้นะครับ หากแม่นมีบุญกุศล ก็ให้เลข29ตามที่นาคองค์ดำที่อยู่ในประธานบนหินบารมีหลวงปู่มหาศิลา จงนำภาพอานั้นให้เลข95เนาะกับ29มันออกในงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 ฉะนั้นพี่น้องที่ดูช่องอำพลอยู่ ช่องประทิปอยู่ ช่องประโยชน์และช่องลุงไก่อยู่ แชร์คลิปนี้ไปถึงบรรดาคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่มหาศิลา ให้ท่านได้รับรู้ด้วยว่านักบุญผู้นี้แห่งลุ่มน้ำห้วยทับทันนะครับ จะถวายท่านด้วยความสัตย์จริง ตามที่นาคองค์ดำที่เฝ้า พระธาตุหมื่นหินมาบอกให้ปู่เทพ เอาไปถวายหลวงปู่มหาศิลา ผมก็จะรอบรรดาคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่มหาศิลา มาแต่งขันหาแห่ไปเลย เอาไปให้หลวงปู่เลย หรือหลวงปู่สิเดินทางมารับโดยตัวหลวงปู่เองก็บ่ว่า หรือส่งตัวแทนบรรดาคณะลูกศิษย์หรือกรรมการวัดมาเอานะครับ จากปู่เทพนะครับ โดยบ่ได้เสียตังค์จักบาท ปู่เทพจะถวายโดยไม่ได้คิดค่าใดๆทั้งสิ้น ขอบุญกุศลนะครับ ช่อง YouTube ต่างๆ ที่เผยแผ่บารมีหลวงปู่มหาศิลา อยู่ในขณะนี้ ขอจงมีผู้ติดตามเยอะๆ มียอดไลค์เยอะๆ มียอดแชร์เยอะๆ ขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนวิวล้านวิว ขอให้ทุกท่านทุกคนจงเจริญ จงมีโชคมีลาภได้มีอยู่มีกินในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 โดยเลข95กับ29ถูกเนาะ
ครับ
ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ
สาธุ